สบายดีพี่น้องติดตามขั้นตอนต่อไปเนอกจากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสุขศาลาที่แม่นางใหญ่พา อ่าน้องที่อัน เคราะห์ร้าย แต่ว่าเป็นการสอบถามมันจากแม่แล้วก็จากแม่เฒ่าของเราแล้วว่าอายุเราบ่ฮอดสามสิบเจ็ดปีจ้ะพี่น้องเอ้ยเพียงแต่ว่า สิบสี่ปีกับ เจ็ดเดือนเด้อจ้ะพี่น้องยังบ่ฮอดฮอดสิบห้าปีซ้ำเด้อ อ่าที่น้องถูกทารุณหั่นเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็ทางโรงหมอทางสุขศาลาที่แม่นางใหญ่พาไปบ่นั้นสุขศาลาอยู่มอนมมนี่แหละเขาเจ้าเอาบ่ได้เด้อเพราะว่าอีกอย่างหนึงก็ เราก็ยังเป็นเด็กน้อยโพดเนาะพี่น้องอายุยังบ่ฮอดฮอดสิบห้าปีซ้ำ แล้วก็ นี่สิเอาไปพู้นแหล้วอ่า ไปบ่อนแม่นางใหญ่อยู่ถือว่ามันเป็นอัน มันมีอันนั้นเครื่อง สิกว่านี้อีกเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็พากันกลับกับน้องมุกทั้งกลางคืนเลยน้องมุกก็ รับเลยเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้พี่น้องติดตามและให้กำลังมุกกำลังใจสวดมนต์ภาวนาขอให้เด็กที่ อ่าเคราะห์ร้ายผู้นั้นเนาะให้ตลอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเด้อจ้ะพี่น้องเอาใจซอยแม่นางใหญ่ในเด้อแม่นางใหญ่ก็สุดความสามารถที่แม่นางใหญ่จะซอยได้เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย รอดูในคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องว่าเรา อ่าสิเป็นจังไดเนาะแม่นางใหญ่ก็สิเดินทางได้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่คือคือเพื่อนของอันเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้ายเนาะจ้ะพี่น้องแม่นางใหญ่ก็สิถ่ายอัน อ่าทางนอกของเฮือนเรานี่ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าแม่นางใหญ่สิพาเพิ่น ไปโรงหมออ่าเมืองพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า เครื่องก็สิทันสมัยกว่าอยู่สุขศาลาทางนี้แน่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่บ่อนแม่นางใหญ่พาเขาไปนี่เวลาเราเมื่อยก็มันสิบ่มีออกซิใส่เด้อจ้าเพราะว่ามันเป็นเขตชนบทเนาะมันบ่มีออกซิใส่ แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะมันสิมีออกซิใส่ถ้าว่าเวลาเราเมื่อยเนาะสิซอยกันได้น้อยหนึ่ง ก็สิมีญาติพี่น้องไปนำแน่เนาะจ้าแต่ว่าสิบ่เผยหน้าตาของเขาเจ้าเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเพื่อนของเราเนาะที่พักเช่าอยู่นำแม่แล้วก็อยู่นำพ่อเลี้ยงอะแต่ว่าพ่อเลี้ยงอะถือเขาจับไปไว้อ่าใส่คุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตั้งแต่ ได้ประมาณจักเดือนก็เขาว่า ตั้งแต่เรา ได้ห้าเดือนเนาะ นี่ก็พอดีเป็นสี่เดือนแล้วเด้ สี่เดือนแล้วที่เขาเจ้าจับขังคุกไว้เนาะ เวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงแล้วจ้ะพี่น้องมาฮอดโรงหมอโรงหมอเมืองอะเด้อจ้านี่แต่ว่าแม่นางใหญ่ก็สิบ่สามารถเข้าไปถ่ายเอาในในหั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นการห้ามของโรงหมอบ่ให้ถ่ายลงคลิปลงหยังเนาะจ้ะพี่น้องมีแต่ อ่าสิถ่ายใกล้ๆนี่เด้อผ่านมาที่ท่านหมอเพิ่นนัดว่า อ่าหกโมงเนาะสิฮอดขั้นการเกิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮะที่แม่นางใหญ่ถ่ายลงมานี่มันอ่า สิบ สิบ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สิบเอ็ดโมงครึ่งกลางคืนแล้วเนาะ อัน แต่ว่ายังบ่สามารถเด็กยังบ่สามารถที่ออกได้เนาะเพราะว่า อ่าตามการสอบถามต่ออีกเนาะแม่นางใหญ่ก็เก็บกำข้อมูลเบื้องต้นยังบ่ อ่า ชัดเจนเนาะว่าสิบว่าสิบเจ็ดปีเนาะแต่สุดท้ายมาแล้วแม่น สิบสี่ปีกับหกเดือนเด้อจ้ะพี่น้องบ่ฮอดฮอดอันหกเดือนเจ็ดเดือนแค่นี้แหละ บ่ฮอดฮอดสิบสามปีซ้ำแล้วก็ อ่าท่านหมอเพิ่นเว้าว่าการขยายตัวของอ่า อ่ากระดูกซ้ำซ้ำกระดูกเนี่ยกระดูกอ่าเว้าขออนุญาตนำแม่นางใหญ่ก็บ่จักใส่ซ้ำใส่ซับเนาะว่า อ่าก้นนี่นะพี่น้องท้ายนี่นะ อ่ามันยังบ่ขยายตัว อ่าแบบสมบูรณ์แท้เนาะเพราะว่าเราก็หากะสิบ สิบสี่ปีปลายยังบ่ได้ฮอดสิบห้าปีซ้ำนะจ๊ะพี่น้อง แม่นางใหญ่ก็สิขออ่าถ่ายอยู่ทางนอกๆนี่เนาะแต่ว่าถ้าถ่ายอยู่ทางในน่ะเขาเจ้าบ่ให้ถ่าย แม่นางใหญ่ก็ อ่า สิซอยเท่าที่ซอยได้เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยถ้าเหลือว่าก็แห้งหลายก็ ก็บ่จักหลายสิว่าแหละเนาะจ้ะมีแต่ภาวนาว่า ให้เราและลูกเนาะตลอดปลอดภัย ทั้งแม่และลูกเนาะเอาใจซอยน้องเลยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เกิดมาชาติเดียวก็โชคหายเสียซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยๆก็อายุฮอดสิบแปด สิบเก้าปีอ่ะ แล้ว ใหญ่แล้วก็ก็บ่แม่นดอกว่าอยากให้เกิดเนาะแต่ว่า ตัวนี้มันน้อยเกินไปโพดพี่น้องเอ้ยเพียงแต่สิบสี่ปีปลายซื่อๆบ่ฮอดฮอดสิบห้าปีซ้ำ ก็เกิดเรื่องอ่าสิ่งที่ บ่คาดคิด ขึ้นมาเนาะ เอาใจซอยน้องอ่าไปพร้อมๆกันกับแม่นางใหญ่เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ผ่านไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิบสองโมงแล้วบัดนี้ฮะ แต่ว่า ยังบ่ทันเกิดเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นางใหญ่ก็เพราะว่าสิถ่ายให้ให้เบิ่งแต่ทางนอกซื่อๆเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นห้ามไว้เนาะ แม่นางใหญ่ก็ นั่งท่าอยู่ในนี่แหละ ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วยภาวนาเนาะขอให้น้องปลอดภัยทั้งแม่และลูกเด้อ เอาใจซอยพร้อมๆกันไปเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บริเวณ อ่าเบื้องนี้เนาะ ว่าสิจักสิจักโมงเนาะจั่งสิได้จั่งสิคลอด เพราะว่ากายกำหนดที่ท่านหมอที่อยู่สุขศาลาว่าว่า อ่า สี่ห้าโมงเนาะแต่ว่าก็ผ่านไปฮอดสิบสองโมงโมงกลางคืนแล้วนี่ยังบ่เห็นวี่แววเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่าเป็นนำอายุเลายังน้อยโพดบ่ เอามาอยู่บ่อนอ่าอ่าทันสมัยแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทันสมัยก็ทันสมัยบ้านนอกคือว่าแหละ ค่ะแม่นางใหญ่ก็สิขอถ่ายเห็นท่อบริเวณนี้ให้เบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าตาแม่นางใหญ่สิสงวนลิขสิทธิ์ไว้เด้อ ผ่านไปแล้วฮอดสิบสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย ตอนท่านหมอเพิ่นเว้าอยู่สุขศาลานั่นล่ะว่า หกโมงเนาะแต่ว่า สุดท้ายมาก็ ฮอดส่ำนี้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันออกอยู่ กายกำหนดเพิ่นเว้าแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าว่าให้รอท่าเบิ่งอีกว่า ก็สินั่งรอท่า นี่แหละเนาะ มานั่งหาว นั่งหิวนอนนำแม่นางใหญ่นำกันเด้อ เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ยนอนคารถเลยคืนนี้ฮะ ได้แล้วเด้อลูกได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ได้หวัง สี่โมงครึ่งนี่จ้ะพี่น้อง นอนคารถเลยน้องมุกก็ ยังสลบไปสลบมาอยู่ นอนคารถเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยโอ้ย ขอมุกขอบใจเทวุฒิเทวดาเนาะผู้อ่า <laughs> จักสิไม่นางใหญ่ว่าแน่เลยเนาะ อัน ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แม่นางใหญ่ก็ บ่ได้ถ่ายเอาตอนที่อันนั้นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ถ่าย ตอนลักอ่าถ่ายอยู่ในก็ เล็กๆน้อยๆซื่อๆ ติดตามตอนต่อไปเนาะเอาแอน้อยขึ้น มาใส่รถแล้วจั่งสิถ่ายแอน้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิคุยส่ำใด หรือว่าเป็นนำแม่ อืมหันตาเด้ เป็นนำแม่เลา อายุน้อยแน่เนาะเป็นคนเตี้ยแน่ มันก็เลย ยาก นี่จ้ะ แม่นางใหญ่ก็ สิลงไปเอาเครื่องเพราะว่า เขาให้พักผ่อนปกติเขาจะให้ อ่าพักผ่อนอยู่ในนี้จักสองชั่วโมงแล้วให้เมื่ออยู่ไฟอยู่ฟืนเนาะแต่ว่า อ่าคือว่าแหละอยู่ในโรงหมอก็คือว่าการใช้จ่ายเนาะ มันก็อันนั้นแน่ก็เลยว่าพากันเมื่ออยู่ไฟเอาเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้แล้วจ้ะ ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ยิ่งไม่ยิ่งไม่ยิ่ง
เออแม่หญิง
ตำนาตำหมูตำควายเป็นใบสองหมู
ไข่อก
สี่หมู
ครับ
โอ้
อืม
เอานะไปตำ
อืม มีตาก็อะไร อืมช่วงระยะเนาะ
นาจะเจอ
อืม หูดังมันก็งามเลย
เก่งมาก
อืม
เต้
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ขอมุกขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งผู้ที่เข้าติดตามเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้าพี่น้อง